มาอยู่กับการแนะนำ skill ของ kai'sa นะครับ เริ่มต้นที่ passive นะครับ passive ของ kai'sa เนี่ย คือ Second Skin ครับ Second Skin คือ จะ kai'sa จะเป็นตัวที่ใช้ stat ในการ evo skill ของแต่ละอันนะครับ เดี๋ยวเป็นไงเดี๋ยวไปดู skill แรกเนี่ยใช้ stat AD หรือว่ากายภาพในการ evo ครับ skill ที่ 2 ใช้ stat AP ในการ evo AP หรือเวทมนต์นะ ก็ stat สุดท้ายใช้ stat ตีไวในการ evo นะครับ แล้วก็ passive ที่ 2 ของ kai'sa เนี่ย ก็คือยิงศัตรูแล้วจะติดสถานะพลาสมานะครับ
Exploit weakness.
เป็นแบบนี้ครับ ถ้ายิงครบ 5 ครั้งก็จะระเบิดความเสียหายนะครับ มาเริ่มที่ skill แรกครับ skill แรก Icathian Rain ครับ
Monsters are
ต้องอยู่ในระยะถึงสามารถใช้ skill ได้นะครับ อยู่ในระยะที่มีศัตรู ยิงออกไป 6 นัด สร้างความเสียหายกายภาพแล้วก็เวทมนต์นะครับ ถ้าเรามีค่า AD ที่สูงพอก็สามารถอัพ EVO นะครับ จากยิง 6 นัดกลายเป็น 16 12 นัดแทน
I return stronger than I left.
นะครับ แต่ต้องมีศัตรูอยู่ในระยะเหมือนกันถึงสามารถยิงได้ ถัดมาครับ skill ที่ 2 ครับ Void Seeker ยิงเส้นไปข้างหน้าอย่างนี้ครับ เลือกทิศทางได้ระยะกว้างพอสมควร เป็นความเสียหายเวทมนต์ครับ ยิงไปจะติดสัญลักษณ์พลาสมา2ครั้งนะครับ ถ้า ยิงโดนจะติดสัญลักษณ์พลาสมา2นะครับ
Monsters are
เรามาดูขั้น EVO กันนะครับ เรามีค่า AP ถึง เราก็สามารถ EVO skill 2ได้นะครับ หลังจากที่เราใช้ Void Seeker เนี่ย สัญลักษณ์พลาสมาที่ติดศัตรูจะกลายเป็น 3 แทนนะครับทำให้เราช่วยระเบิด passive ได้ไวขึ้นนะครับ
I return stronger than I left.
นี่ครับ ค่อนข้างดีนะ ถัดมา skill 3ครับ Super Charge ครับ
The dragon has spawned.
กดแล้วจะวิ่งไวขึ้น หลังจากนั้นจะเพิ่ม buff Attack Speed นะครับ แต่ว่าระหว่างที่เราไล่อยู่เนี่ย ไม่สามารถโจมตีได้นะครับ เราจะวิ่งไวอยู่ระหว่างไล่ เราไม่สามารถโจมตีได้ หลังจาก stat ตีเร็วเราเพิ่มมากขึ้นใช่ไหมเราสามารถ EVO ได้ Super Charge เวลา EVO เนี่ย ระหว่างตอนที่กำลังไล่อยู่อ่ะ เราจะหายตัวครับ
I just might
วิ่งเร็วตอนหายตัว แต่ไม่สามารถโจมตีได้เหมือนเดิมนะ จนกว่าจะไล่เสร็จ
Fear.
แล้วก็สุดท้ายครับ ultimate ของ kai'sa Killer Instinct ครับ ไม่ สามารถกดได้นะ
I return stronger than I
ถ้า ไม่มีสัญลักษณ์พลาสมา ต้องติดสัญลักษณ์พลาสมาหรือว่าให้เพื่อน ทำ CC ให้เราแล้วเราสามารถกดได้นะ เป็นการพุ่งเข้าใส่ศัตรูที่มีสัญลักษณ์นะครับ แล้วก็เพิ่มเกราะขึ้นมาด้วยนะครับ
Explode.
ไม่เฉพาะศัตรูที่ติดสัญลักษณ์นะครับ สมมุติว่าเพื่อนเราทำ CC โดยการ stun slow stun snare อะไรเงี้ย เราก็สามารถพุ่งเข้าไปหา ศัตรูตัวนั้นได้เลยครับ ได้โล่ด้วย
Monsters are everywhere.
ประมาณนี้ครับ ทีนี้มาพูดถึงเทคนิคการเล่นนะครับ ข้อเสียของ kai'sa คือเป็น ADC ที่โจมตีระยะโจมตีค่อนข้างใกล้นะครับ ใกล้มากนะครับทำให้เราแทบจะไม่มีโอกาส solo queue เขาได้เลย
I return stronger
ต้นเกมอ่ะเป็นตัวที่อ่อนมาก ต้องเข้าไป last creep ใกล้ๆอย่างเงี้ย ถ้าเราไม่มี support ดีๆเราก็เล่นยากนะ แล้วก็ item ที่เราจำเป็นต้องออกก็คือ มานามูเนะนะครับ เพื่อมาเพิ่ม max mana ใช้ combo คู่กับอีคาเทียนเลนได้นะครับ แต่ว่าเราสามารถเก็บ stack ได้ช้านะครับ เพราะว่า
Monsters are everywhere.
เรามี2 skill ที่ต้องใช้เก็บ stack แล้วก็ skill แรกเนี่ยจำเป็นต้องมีเป้าหมายถึงสามารถกดได้นะ ถ้าเราใช้ skill 3ในการปั๊ม mana เนี่ย เราก็จะเสีย skill ที่เอาไว้หนีนะครับ ก็ต้องระวังในการเล่นนิดนึง
I return stronger than
ก็อย่างที่บอกไปว่า kai'sa มันเป็นตัวที่ยิงใกล้แล้วก็ อ่อนมากต้นเกม แต่ว่าหลังเกมมันเป็นตัวที่ strong มากครับ ต้องมีของอย่างน้อย3ชิ้นถึงจะเก่ง หลังเกม เป็นตัวที่เก่งมากๆ
I like it here.
เพราะ ว่ามันมี
I just might stay.
ความยืดหยุ่นตรงที่ว่ามันวิ่งไว เพิ่มตีไวได้ แล้วก็มี ultimate นะครับที่ พุ่งเข้าหาใน fight ได้แล้วได้เกราะด้วยทำให้ตายยาก แต่ต้นเกมเป็นอะไรที่เล่นยากพอสมควรนะครับ การเล่นก็แค่พยายามรีบปั๊ม mana ให้ไว ยืนให้ safe แล้วก็ ควรรู้ว่าเราควรเข้าตอนไหนนะ ควร ulti เข้าหรือว่าควร ulti เพื่อเอาโล่ หรือ ulti ไปหาเพื่อนอย่างเงี้ย
I like it here. I just might stay.
เราต้องมี sup ที่ดีพอสมควรนะครับ ถึงจะเล่นได้ ครับ ประมาณนี้ครับ มาสอนตั้งปุ่มกันมั่ง ผมใช้โปรแกรม Nox เล่นนะครับ ใครเพื่อนๆอาจจะ อยากรู้ว่าตั้งปุ่มยังไง เดี๋ยวมาสอนกัน เอาตั้งแต่แรกเลยนะ ตั้งแต่ปุ่มในเกมก่อนนะ กดตั้งค่าขึ้นมา กดไอ้นี้ ตัวเนี้ยอันที่2 กดปรับแต่งการจัดวางปุ่ม เราก็สามารถเลื่อนได้นะ ว่าเราจะปุ่มไปไว้ตรงไหน เนี่ย ผมไว้ตรงนี้ แล้วผมก็เพิ่มขยายขึ้นมา เพิ่มลดได้ แล้วแต่เรา 124อันอื่นก็ปรับได้นะ นี่ผมไว้ตรงนี้ จากเดิมทีมอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ก็ขยายขึ้นมาตรงนี้จะได้กดได้ง่ายนะ ก็ขยายปุ่มพวกเนี้ยขึ้นมานิดหน่อย เฮ้ย กดผิด เนี่ย ก็แล้วแต่ความถนัดของเรา นี่ขยาย บางคนเขาเล่นอย่างนี้ก็โอเคเหมือนกัน อย่างนี้ก็ได้แล้วแต่เรา มาพอเราตั้งปุ่มอะไรได้ตามใจเราแล้วใช่ไหม ก็มากด ตัวนี้ตัวที่เหมือนคีย์บอร์ดเนี่ยคล้ายๆหุ่นยนต์อะไรสักอย่างคล้ายๆหน้าหุ่นยนต์แต่จริงๆมันคือคีย์บอร์ด อันนี้รูปขยายใช่ไหมอันที่สอง กดมา มันจะขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมา อ่ะตอนแรกอ่ะมันจะอยู่อย่างนี้ preset ที่เขาตั้งมาให้จะเป็นอย่างนี้ ก็คือมีปุ่มเดิน ปุ่มเดินด้วย Q W E R อย่างนี้
Exploit them.
เอ้ยผมโดนได้ W A S D อย่างนี้ใช่ไหมปุ่มเดิน ก็ skill ก็กด skill แรกกด Q skill สองเป็น E skill สามเป็น R skill สี่เป็น T ค่อนข้างกดยากนะสำหรับผมก็เลยปรับใหม่
Good day for a hunt.
ผมจะเอาอันนี้ออก ปุ่มเนี่ยไม่ใช้ มันจะใช้เป็นปุ่มคลิกขวาแทน ก็อันนี้ก็เลื่อนมาให้ตรงที่เราตำแหน่งที่เราวางอ่ะสมมติใครเอาตัว skill แรกไปไว้ตรงข้างบนก็เลื่อนเข้าไปตามเข้าไป อันนี้เป็นปุ่ม W ปุ่มนี้เป็นปุ่ม E ปุ่มนี้ปุ่ม R แทน นี่ไว้เหมือนเดิมนะผมเล่นเหมือนเดิม ส่วนใหญ่ผมจะเอาเมาส์คลิก ไม่ใช่เมาส์คลิกกดแต่ spacebar ส่วนใหญ่เพราะว่าอันนี้มันกดค่อนข้างยากนะ พยายามเลือกตำแหน่งดีๆอันนี้อาจจะตั้งเป็นปุ่ม D ก็ได้ถ้ากดง่ายเป็นปุ่ม flat ก็เป็นปุ่ม B ปุ่ม B ซ้ำกันอะไรไหม ถ้าซ้ำก็เปลี่ยนนะ นี้ก็ได้อะ พอเราได้แล้วใช่ไหมเราก็กด save มาแล้วมาดู กลาย เป็นอย่างนี้แทนไหมคลิกขวา
I like it here.
เดิน
I just might stay.
W เป็นอย่างนี้ R E เหมือนเราเล่นในคอมเลยนะแบบนี้ สำหรับใครที่แบบ ไม่มี มือถือไม่ไหวแต่ว่าคอมไหวก็ลองเล่นในโปรแกรม Nox ดูได้นะครับ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ด้านล่าง
Monsters are everywhere.
นี่ครับประมาณนี้ มาพูดถึง rune และ item กันบ้างนะครับ เริ่มจาก item ก่อน ที่ผมใช้จะเป็นเซตนี้นะ อย่างที่บอกไปว่า มันเอามานามูเนะเนี่ย ผลของมานามูเนะคือเอาเปอร์เซ็นต์ของ mana max mana สูงสุดใช่ไหมมาเป็น damage ให้เรา พอเปลี่ยนเป็นมูรามานะมาเป็นโบนัสความเสียหายกายภาพใช่ไหม แล้วมันใช้ combo กับ skill แรกอีคาเทียนเลนได้ พอ EVO มันกลายเป็น12นัดใช่ไหมก็เพิ่มโบนัสความเสียหายจาก mana ของเราได้ ดังนั้นมานามูเนะกับมูรามานะเนี่ยจำเป็นมากครับ เพิ่มบิวนี้จำเป็นมาก เทคนิคการเล่นก็คือเรารีบกลับไปออก tear ให้ได้ แล้วก็ปั๊มมาเรื่อยๆครับใช้พยายามใช้หาเป้าหมายเพื่อใช้ skill Q หรือ skill แรกเนี่ยในการปั๊ม mana นะ เพราะว่ามันเป็นตัวที่เก็บ mana ได้ยากนะ มันต้องมีเป้าหมายถึงสามารถกด skill ได้ ท่า3นี่ถ้าไม่ปลอดภัยจริงๆ พยายามอย่าใช้นะครับ เราเก็บไว้เป็น skill หนีดีกว่า หรือว่าเอาไว้เข้าตามเพื่อนดีกว่า ถ้าปลอดภัยแล้วก็ใช้ปั๊ม mana ได้ เพราะมัน cooldown ค่อนข้างนานนะ ถัดมาเป็น Blade of Ruined King ครับ kai'sa อย่างน้อยยังไง kai'sa ก็เป็น ADC นะ ต้องการ sustain sustain คือการดูดเลือด เพิ่มเลือด เร่งเลือดอะไรอย่างเงี้ย เรียกว่า sustain แล้วมันได้พลังโจมตีด้วย ได้ความเร็วโจมตีด้วย ทำให้ kai'sa คล่องตัว ใช้ passive ทำให้แตก stack ได้ไว 5 ครั้งได้ไวขึ้น แถมได้ดูดเลือด ตีแทงก็ได้ Ruined King อะไรที่ตอบโจทย์นะ พอได้ 2 อย่างนี้แล้ว stat EVO ของ skill แรกก็น่าจะครบแล้วครับ stat AD อ่ะ ก็ได้ EVO แล้ว อ่ะ ถัดมาที่เราจะออกก็คือ Nature Tooth นะครับ Nature Tooth นี่คือได้ทั้งความเร็วโจมตี พลังเวทแล้วก็ลด cooldown นะ พอเราออกนี้ปั๊บ stat ท่า 3 ครบ stat ความเร็วโจมตีครบ EVO ท่า 3 ได้เลย แล้วได้พลังเวทด้วย พลังเวทดียังไง พลังเวทเนี่ยอย่ามองข้ามนะสำหรับ kai'sa มันเอาไปเพิ่มโบนัสพลังเวทให้ skill แรงขึ้นได้ด้วย แล้วเอาไปเพิ่มเกราะของ skill ถ้าไม่ตายให้แรงขึ้นด้วยให้เยอะขึ้นด้วยทำให้เราอยู่ใน fight ได้นานขึ้นอีก ถึกขึ้นอีกนี่ครับบางคนเขาเล่นไม่ออกเวทกันผมว่ามัน work มากเลยนะ ออกเวทอะรองเท้า ADC ส่วนใหญ่เล่นเป็นอันนี้อยู่แล้วนะ ถ้าไม่ใช่ตัว poke ถ้าตัว poke ก็จะไปเล่นเป็นอันนี้ รองเท้าเป็นรองเท้าดูดเลือดอยู่แล้ว แล้วก็ของกดแล้วแต่เรานะ ถ้าเราเจอ CC ไม่เยอะมาก ไม่พอที่จะจับแล้วทำให้เราตายได้เลย ก็เล่นเป็น Quicksilver ครับ พอได้กดใช้ได้วิ่งเร็วด้วย แล้วก็ได้ลบ CC ด้วย แต่ว่าถ้าเราเจอเซตเจออะไรที่burst ทีเดียวหายอ่ะเราก็ควรออกเป็นนาฬิกานะครับ กันตัวเองตายนะ ควรข้อสำคัญนะ บางคนเจอเซตแล้วไม่ยอมออกนี่นะ ก็ทำให้เซตฆ่าได้เรื่อยๆ เก็บเราเรื่อยๆ เป็น ATM เงี้ย เซตก็เกิดเพื่อนเราก็เล่นยากนะ ไม่ว่าเลนกลางหรือเลนอะไรอะที่เจอเซตแล้วโดนชุดเดียวอะควรออกอันนี้นะครับ อ่ะ ถัดมาพูดถึง stat ใช่ไหม stat AP ใช่ไหม พอออกอันเนี้ย stat AP เราก็ยังไม่พออยู่ดี เรายังไม่พออัพท่า2อยู่ดี ดังนั้นเราจะเพิ่มเป็นเล่นเป็นลาบาดอนนะครับ ได้ stat ด้วย แล้วก็ได้โบนัสพลังเวทเพิ่มอีก 40%ของพลังเวทเดิมที่เรามีทำให้เรามีพลังเวทมากขึ้น เนี่ย ทีนี้ stat เราจะพอแล้วทำให้อัพ skill 2ได้ skill 2เป็นโบนัสพลังเวทแล้วก็แรงด้วยนะครับ พออัพ EVO เราก็จะทำให้ติดสัญลักษณ์พลาสมาจาก 2 กลายเป็น 3 ใช่ไหมทำให้เรา passive เราแตกเร็วขึ้น แล้วได้พลังเวทได้เกราะเพิ่มมากขึ้นอีก เนี่ยครับ ก็ควร EVO ให้ครบทุกท่านะ อย่ามองข้ามนะ อ่ะ สุดท้ายเป็น item กันตายนะครับ หรือว่าเรามั่นใจว่าเราไม่ตายอย่างเงี้ย เพื่อนเราเป็น sup ดี เพื่อนเรากันเราได้ดี ก็ขึ้นเป็นตัดเลือดกับเจาะเกราะเป็น Mortal Reminder นะครับ แต่ว่าถ้าเราต้องเข้าออก fight บ่อยๆ ด้วยตัวคนเดียวอย่างเงี้ย เพื่อนเราก็ไม่ค่อยกัน ก็แนะนำเป็น Guardian Angel ครับ ประมาณนี้ครับเซตหลักๆคือปั๊ม mana ให้ไวนะครับ แล้วก็ฟาร์มขยันฟาร์มออก3ชิ้นแรงให้ได้ เพราะว่าเราเป็นตัวที่โคตรกากตอนต้นเกมไม่มีประโยชน์อะไรเลย หน้าที่ของเราหลักๆคือการฟาร์มนะครับ แล้วเราจะมาเก่งหลังเกม อ่ะ ถัดมา rune ที่เขาแนะนำนะ ในเกมอ่ะมันแนะนำเป็น Conqueror ใช่ไหม ถามว่าดีไหม ก็ดี เพราะว่าเสริม damage ให้เราได้เยอะ แต่ว่าอย่างที่บอกไปว่าต้นเกมเราแทบจะทำอะไรไม่ได้เลย ก็เล่นเป็น Fleet Footwork ดีกว่าครับ คล่องตัวได้วิ่ง ได้วิ่งได้อะไรนะครับ แล้วก็เรา save ฟาร์มได้ดีด้วย ใช้ฟาร์ม ถัดมาอาจจะใช้เป็น Triumph หรือ Gathering Storm ก็ได้ แต่ว่า Triumph เนี่ยต้องฆ่าแชมเปี้ยนได้ใช่ไหมถึงจะได้เลือด ก็คือก็เป็นสำหรับเกมรุกที่เราแบบสามารถฆ่าได้ เพื่อนเราไม่แย่อย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าเล่น safe ไปก่อนก็เล่นเป็น Gathering Storm ดีกว่า ยังไงเราก็ต้อง save ในการฟาร์มอยู่แล้วใช่ไหม save ฟาร์มเพื่อเอาของให้ได้ 3 ชิ้นก็ combo กับ Gathering Storm พอดี เพราะว่าทุกๆ 2 นาทีเราจะได้ AD ขึ้นมาอย่างเงี้ย ก็ทำให้เราเก่งขึ้นไปอีกแล้วช่วงท้ายเกมอะช่วงท้ายเกมทำให้เรายิ่งเก่งเลยนะ เพราะมีหลายนาทีเราได้ AD เยอะ สีเขียว ถ้าเรามากับเพื่อนนะ เราเล่นเป็น Loyalty ก็ได้ แต่ว่าต้องบอกเพื่อนนะให้เอามาด้วยทำให้เราถึกขึ้นถึกมากขึ้นเงี้ย เพื่อนเรา combo กับเราให้ถึกมากขึ้น แต่ว่าถ้าเราไปโซโล่เงี้ย หรือว่าเพื่อนเราไม่ได้ save เรามากขนาดนั้นเราก็เล่นเป็น Spirit Walker ดีกว่านะ เพราะ kai'sa เป็นตัวที่ต้องวิ่งเข้าออก fight บ่อยใช่ไหม kai'sa จะไม่ชอบ slow เลย ดังนั้นก็เอาเนี้ยได้ทั้ง max เลือดได้ทั้งต้าน slow ครับ อันอื่นก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะ สีฟ้าถัดมาก็เหมือนเดิมครับ Swift Tooth เพราะว่า kai'sa มันกากนะ มันยืนต้นเกม มันยืนยาก ก็เอา Swift Tooth ไปทำให้เรายืนได้นานขึ้น แล้วได้เงินด้วย หรือว่าถ้าเราคิดว่าเราชนะเลนแน่ๆ เราเล่นเป็น Pack Hunter ครับ อยู่กับเพื่อนได้วิ่งไวขึ้น แต่ว่าผมว่าเล่นเป็น Swift Tooth ดีกว่า เพราะว่าระยะโจมตี kai'sa มันก็สั้นกว่า ADC ตัวอื่นแล้วอะเปอร์เซ็นต์การโดนกดเลนของเราอะค่อนข้างสูงมากเลยนะ ดังนั้นเล่นเป็น Swift Tooth ดีกว่าครับ ก็ประมาณนี้ครับ เป็นไงกันบ้างครับ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวโปรแกรมเนี่ยใครสนใจ โปรแกรม Nox Player เนี่ยใครสนใจเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description ให้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ